สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูเมย์ก็มาพูดคุยกับนักเรียนอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยมาเนื่องในโอกาสที่หนังสือภาษาเยอรมันนะคะ เป็นหนังสือติวสอบภาษาเยอรมัน A หนึ่ง ค่ะ ซึ่งเน้นเฉพาะทางนะคะ ไปในด้านของข้อสอบเขียน นั่นก็คือการกรอกแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็การเขียนจดหมายนะคะ ซึ่งจากที่ครูเคยคุยกับนักเรียนหลายๆคนมาเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความกังวลนะคะ ในข้อสอบเขียนเนี่ยมากที่สุด อาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่ารู้สึกว่าไม่รู้จะเขียนประโยคยังไง ไม่รู้ว่าจะตีความจดหมายยังไงนะคะ หรือว่าคำศัพท์ที่ควรจะหยิบมาเขียนเนี่ยต้องเป็นยังไงนะคะ ครูก็เลยได้รวบรวมปัญหาทั้งหมดนะคะ ที่ครูเคยเจอจากนักเรียน จากระหว่างที่สอนนะคะ จากการเห็นแนวข้อสอบต่างๆมาทั้งหมดนะคะ รวบรวมเทคนิคทุกอย่างเอามาไว้ในเล่มนี้นะคะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยข้อสอบเอ่อเขียนทั้งสองส่วนเลย ซึ่งถ้าใครเคยสอบแล้วนะคะ หรือว่าใครเคยดูแนวติวข้อสอบมาก่อนเนี่ย จะรู้ว่าข้อสอบเขียนค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือการกรอกแบบฟอร์มนะคะ เขาก็จะให้โจทย์มาเนาะว่าแบบ เออ เออ คุณต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ให้เพื่อนคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอาข้อมูลนั้นมาใส่ นั่นคือข้อสอบเขียนส่วนแรกนะคะ ส่วนข้อสอบเขียนส่วนที่สองเนี่ยก็คือข้อสอบของการเขียนจดหมายค่ะในเล่มนี้นะคะ ก็จะรวมข้อสอบเขียนทั้งสองแบบเนี่ยอยู่ด้วยกันเลย เรียกได้ว่าถ้าติวด้วยข้อสอบเนี่ย ถ้ามีพื้นฐานมาบ้างแล้วสักหน่อยนะคะ แล้วมาฝึกทำข้อสอบด้วยหนังสือเล่มนี้ รับรองค่ะว่านักเรียนเนี่ยจะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็จะทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า ตัวแนวข้อสอบนะคะ หรือว่าตัวแบบฝึกหัดตัวโจทย์ที่คุณเลือกมาเนี่ย ค่อนข้างครอบคลุม เอ่อแนวคำตอบนะคะ แล้วก็เทคนิคที่ครูได้ให้ไว้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริง เพราะว่าครูก็ได้รวบรวมมาจากประสบการณ์การสอนของตัวเองเนาะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่าน หลายสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ หลายสิบปีก็ดูจะแก่เกินอายุไปนะคะ เอ่อ ก็คือรวบรวมมาตลอดช่วงสิบกว่าปีที่ครูสอนภาษาเยอรมันมานะคะ ก็จะได้เห็นว่า เออ แต่ละคนที่เขามีปัญหาในการเขียนเนี่ย เขาเขาเกิดจากปัญหาส่วนไหน ทำไมเขาถึงทำไม่ได้นะคะ ครูก็ได้รวมเทคนิคในเล่มนี้มา อ่ะ มันมีไม่กี่หน้านะคะ ไม่ได้เยอะ เรียกว่าครูมั่นใจว่าเตรียมเวลาสักไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดทุกวัน ทุกวัน วันละหนึ่งแบบฝึกหัด พร้อมกับดูเนื้อหาที่ครูเขียนมานะคะ ทำข้อสอบได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวครูจะพาเปิดดูแต่ละหน้าให้ดูนิดๆก่อนนะคะ นี่เริ่มจากหน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าคำนำ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะโชว์หน้าจอเนาะ แต่นี้คืออยากให้เห็นว่าตอนที่เปิดหนังสือเป็นยังไงก่อน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือจะมีแนวข้อสอบให้ฝึกทำอย่างนี้เลย แบบนี้เลย ฝึกกรอก นอกจากนั้นถ้าใครกังวลว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำเองได้ไหม ไม่มีครูสอนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่านี่ สิ่งที่มีก็คือทุกๆโจทย์ ทุกๆแบบฝึกหัดจะมีคำแปลมาให้ เห็นไหมคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นโจทย์แบบที่เราจะเจอจริงๆ เจอจริงๆในข้อสอบนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นคำแปลที่ครูแปลมาให้แล้วนะคะ ส่วนด้านนี้ด้านล่างตรงนี้ส่วนล่างก็จะเป็นข้อสอบ ดังนั้นนักเรียนก็จะอ่านโจทย์เข้าใจอย่างแน่นอน แต่ว่าครูก็ถ้าสมมติว่าใครอยากลอง แบบเรียกว่าทักษะตัวเองเนาะว่าเราเรียนไปได้ยังไง ก็แนะนำว่ายังไม่ต้องอ่านภาษาไทยนะคะ แต่ว่าถ้าติดขัดจริงๆก็ค่อยมาอ่าน เพราะว่าส่วนภาษาไทยเนี่ยที่ครูใส่มาเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ช่วยให้นักเรียนตีโจทย์ได้เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าอีกปัญหาหนึ่งในการทำข้อสอบเขียนไม่ได้อะก็คือการตีโจทย์ที่เขาให้มาไม่ถูกต้องนะคะ ครูก็เลยมีส่วนของภาษาไทยด้วยในทุกๆแบบฝึกหัด ให้คือเราจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเน้นทำแบบฝึกหัดนะ เรียนเองได้เลย อ่าใช้คำว่าซื้อเล่มนี้ไป เรียนเองได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเรียนเองก็อย่างที่บอกว่าครูมีคอร์สวิดีโอนะคะ ที่จะมาพร้อมกับหนังสือเล่มนี้เนาะก็คือมาคู่กันเลย สมัครคอร์สวิดีโอนะคะ ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ได้รับหนังสือเล่มนี้ไปเลย แล้วก็ได้ login เอ่อคอร์สวิดีโอนะคะ ดูไปเรียนไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูเลย แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแค่หนังสือก็ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ทำแบบฝึกหัดเองอ่านเอง แล้วก็มาดูเฉลยข้างหลัง เพราะว่าด้านหลังครูก็ได้เตรียมเฉลยเอาไว้ให้แล้ว นะคะ นี่เห็นไหมก็จะมีเฉลยอยู่ด้านหลัง แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนิดนึงละกัน นี่ อันนี้คือหน้าปกนะคะ หน้าปกแบบนี้นะ อย่างนี้เลย ส่วนอันนี้ก็คือท้ายปกนะคะ มีปราสาทนอยชวานสไตน์ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงมากๆในประเทศเยอรมันนะคะ ใครไปเที่ยว ทางตอนใต้ของเยอรมันเนี่ย หรือว่าไปโซนอื่นๆมาก็จะชอบแวะที่นี่นะคะ สวยงามมาก นี่เลยนอยชวานสไตน์แล้วก็นี่คือครูเองนะคะ ก็มาบอกเล่าว่าทำไมถึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะอ่ะพาดูข้างในเปิดให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวจริงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือนี่เห็นไหม ก็จะเป็นแนวข้อสอบ อันนี้เป็นข้อสอบส่วนที่กรอกข้อมูลนะคะ พอมาถึงข้อสอบเขียนจดหมาย ครูก็จะแนะนำก่อนเลยว่า จดหมายมีประเภทอะไรก็คือจะเป็นเนื้อหาส่วนเนื้อหาเนี่ยเรียกง่ายๆเลยก็ได้ว่าคือเทคนิคการทำข้อสอบจดหมาย นะคะ ซึ่งครูได้สรุปมาแล้วว่าเราต้องดูอะไรบ้างในการที่จะตีโจทย์จดหมาย แล้วก็ในการที่เราจะเขียนมันลงไปเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง อันนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าใครได้ตรงนี้หรือว่าใครเตรียมความพร้อมอันนี้ไป เรียกว่ามีชัยไปเกินครึ่งแล้วค่ะ นะคะ นี่แล้วก็จะมีประโยคที่ควรจะใช้ในจดหมายแต่ละประเภท อย่างแรกครูจะให้วิเคราะห์ก่อนนะว่านั่นจดหมายที่เราเขียนเนี่ยเป็นจดหมายประเภทไหนนะคะ จากนั้นก็จะมามีประโยคแนะนำให้สำหรับใครที่แบบกลัวว่าเอ๊ะตอนไปสอบจะใช้จะใช้ประโยคอะไรดีในการเขียนหรือจะเขียนอะไรลงไปดี ก็เนี่ยค่ะ อ่านจากหนังสือเล่มนี้ แล้วก็พยายามจำให้ได้นะคะ ฝึกเขียนไปตอนที่ทำอ่ะส่วนแบบฝึกหัดก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ หน้าหนึ่งเป็นโจทย์ เห็นไหมคะ หน้านี้เป็นโจทย์มีทั้งภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาไทยนะคะ มีทั้งภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาไทย แล้วด้านนี้ก็คือเป็นพื้นที่เปล่าให้ฝึกเขียน แบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าซื้อเป็นคอร์สวิดีโอ สมัครเรียนเป็นคอร์สวิดีโอ ตรงนี้เราก็จะเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ถ้าใครที่ซื้อเฉพาะหนังสือไปอ่านเองไปศึกษาเอง ด้านหลังก็จะมีแนะนำเป็นแนะนำการเขียนจดหมาย แนะนำแนวทางการตอบ ครูใช้อย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้แปลว่าต้องตอบแบบนี้เป๊ะๆ ตอบแบบอื่นก็ได้ แต่ว่านี้คือเป็นแนะนำแนวทางนะคะ หรือว่านักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่แน่ใจจริงๆ ช่วยส่งมาให้ครูดู ก็ยินดีเช่นกันนะคะ ครูก็จะได้ช่วยดูให้ว่าเรายังต้องปรับปรุงเนื้อหาหรือว่าความรู้ด้านไหนอีก ที่จะทำให้เขียนจดหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะซื้อหนังสือหรือว่าจะสมัครเรียนเป็นคอร์สวิดีโอในราคาที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ก็ได้คำปรึกษาจากครูไปอย่างแน่นอนนะคะ ครูก็ช่วย train ให้ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำว่าอ่าถ้ายังทำผิดอยู่เราควรจะต้องปรับตรงไหน แต่ว่าจริงๆแล้วตัวคำตอบแนะนำตอนท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมมากอยู่แล้ว นี่นะคะ หนังสือก็เรียกว่าตัวอักษรก็ตัวใหญ่ออกแบบมาให้อ่านง่ายนะคะ เพราะสิ่งที่สำคัญครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยซื้อไปหรือว่าเอาไปแล้วต้องได้ใช้ต้องมีประโยชน์จริงๆ แล้วก็อยากอ่านอยากทำอยากหยิบขึ้นมาฝึกเขียนทุกวันนี่นะคะ แบบนี้เนาะจะเป็นหนังสืออย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหนังสือคู่กับคอร์สวิดีโอก็ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวครูจะลองเปิดตัวหนังสือที่เป็นไฟล์ให้ดูนิดนึง จะได้เห็นชัดๆมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่มาเป็นหน้าปกเลยนะคะ แล้วก็นานี้คำนำนี่ก็จะเป็นส่วนของสารบัญนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ข้อสอบเขียนเนี่ยเห็นไหมคะครูก็จะมีข้อสอบแบบกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็มีตัวอย่างแบบฝึกหัดเนาะอ่ะมีตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ที่สำคัญที่เราควรจะท่องไปเพื่อทำข้อสอบส่วนนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ลงมาถึง อันนี้เป็น แบบฝึกหัดในการกรอกแบบฟอร์ม ก็คือจะมีคำศัพท์อยู่ตรงนี้ช่วงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดสำหรับกรอกแบบฟอร์ม ก็คือจะมี สิบ แบบฝึกหัด สิบ แบบฟอร์มให้ลองทำนะคะ จากนั้นเมื่อจบส่วนที่สองปุ๊บ ก็จะเป็นส่วนของการเขียนจดหมาย ข้อสอบส่วนที่ทุกคนรอคอยนะคะ และตื่นเต้นกับการสอบอันนี้มาก ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยครูจะให้เห็นก่อนว่าองค์ประกอบที่สำคัญในการเขียนจดหมายข้อสอบ A หนึ่ง เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็เรียกได้ว่ามันเป็นเทคนิคกันแหละ วิธีการ วิธีการตีโจทย์ วิธีการเขียนนะคะ วิธีการเลือกประโยคมาใช้ มันคือเทคนิคล้วนๆในการที่จะเขียนจดหมายสอบ A หนึ่ง นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประโยคที่เราสามารถใช้ในการเขียนจดหมายได้ ครูก็จะแยกมันเป็นประเภทเลยว่าถ้าจดหมายสอบถามข้อมูลนะ ใช้ประโยคเหล่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจดหมายเชิญใช้ประโยคแบบนี้ขึ้นต้นได้นะนะคะ แล้วจากนั้นก็จะมีแบบฝึกหัดเขียนจดหมายให้ เน้นๆกันไปเลย สิบ ฉบับนะคะ ฝึกทำฝึกเขียนเอง แล้วก็ดูคำตอบจากคำแนะนำข้างหลัง หรือว่าฝึกทำไปกับครูพร้อมๆกันในคอร์สวิดีโอก็ได้นะคะ ถ้าใครมีพื้นฐานแล้วเนี่ยรับรองว่าแบบ เอ่อ หนังสือเล่มนี้เนาะช่วยได้แบบมากๆในการไปสอบนะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเฉลยนะคะ ก็จะมีเฉลยแบบฝึกหัดกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็มีตัวอย่างการตอบแบบฝึกหัดเขียนจดหมาย ครูใช้คำว่าตัวอย่าง เพราะว่า มันไม่จำเป็นเพราะต้องตอบแบบที่ครูตอบนะคะ ข้อสอบเขียนเนาะ เมื่อเราเขียนเป็นประโยคมันก็มีโอกาสตอบได้หลายแบบนะคะ เราจะตอบตอบแบบไหนก็ได้ที่ทำให้เราได้คะแนนไป อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวลองมาดูหน้าอื่นกันนิดนึงนี่ อันนี้นะคะ แบบฝึกหัดเห็นไหมนี่ก็เป็นคำศัพท์นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของแบบฟอร์มต่างๆ เลื่อนให้ดูเลยนี่เห็นไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่มีแบบพื้นที่ให้เขียน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยกตัวอย่างนี่เห็นไหมคะ เนี่ยมีภาษาไทย เออมีภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็มีคำแปลภาษาไทย เวลาที่ทำเองจะได้ตีโจทย์ได้อ่านออกนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าที่ให้เอาไว้ให้ฝึกเขียน ด้านหลังก็จะเป็นเฉลยเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นคำตอบแนะนำ ว่าเราควรจะตอบแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นปก ท้ายสุดอันนี้ นะคะ ก็ฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ด้วยเนาะ ครูก็ตั้งตั้งใจทำนะคะ จากประสบการณ์การสอนทุกอย่างที่ผ่านมาที่เคยเห็นมาเนี่ยแหละ ก็เลือกสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อนักเรียนจริงๆ ในราคาที่แบบทุกคนน่ะสามารถจับต้องได้นะคะ ครูเข้าใจว่าทุกคนที่ไปสอบเนี่ยก็ มีความหวังว่าอยากจะผ่านเลยเนาะตั้งแต่รอบแรก เพราะว่าการสอบมันก็มีความสำคัญเนาะกับชีวิตของเราอันเนี้ยครูก็เข้าใจนะคะ ดังนั้น ก็ไม่อยากให้ไปพลาด เพราะพลาดก็ต้องลงสอบใหม่ ต้องเสียเวลา อาจจะเสียขวัญและกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเราได้ติวเตรียมความพร้อมไปดีๆอย่างนิดนึงเนาะ จะศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยแหละ ในการศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยแหละ ก็ มันก็ช่วยเราอะได้มากๆแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนมั่นใจมากขึ้นละกัน เพื่อที่ว่าพอไปเจอข้อสอบจริงๆ ตอนที่สอบก็จะได้ทำได้นะคะ แล้วก็เอาหลักการที่ได้จากหนังสือเล่มนี้เนี่ยไปใช้ในการตอบนะคะ เลือกสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดมาให้แล้ว ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ ในการสอบข้อสอบ A หนึ่ง นะคะ แล้วก็ได้นำผลสอบเนี่ยไปใช้ในจุดประสงค์แบบที่วาดหวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การศึกษาต่อ หรือการไปทำงาน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับอนาคตใหม่ที่รออยู่นะคะ หลังจากสอบ A หนึ่ง ภาษาเยอรมันผ่านค่ะ ครูยินดีกับทุกๆความสำเร็จนะคะ ของนักเรียนทุกคนค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ